เทศบาลนครแม่สอดติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลักเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนในเขตเทศบาลค่ะ
ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานการประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลักเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยมีนายณัฐพงษ์สุนทรวงศ์รองประธานสภาเทศบาลนครแม่สอดพร้อมเจ้าหน้าที่กองช่างสุขาภิบาลและตัวแทนผู้ประกอบการบริษัทรับเหมาก่อสร้างระบบระบายน้ำพื้นที่ชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ที่ห้องประชุม AEC ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด โดยในที่ประชุมได้มีการหารือในการติดตามความคืบหน้าพร้อมซักถามถึงปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงานโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลัก เพื่อแก้ไขบรรเทาปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนทั้งพิจารณาปัญหาข้อเรียกร้องร้องเรียนจากชาวชุมชนที่ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนจากปัญหาจากรถบรรทุกดินหลังจากเสร็จจากการปฏิบัติงานในแต่ละวันไม่มีการจัดเก็บทำความสะอาดพื้นผิวถนนอีกทั้งในระหว่างปฏิบัติการไม่มีการนำรถน้ำมาราดถนนเพื่อลดปัญหาการเกิดมลพิษฝุ่นละอองทำให้ชาวชุมชนที่อยู่อาศัยในบริเวณจุดก่อสร้างได้รับความเดือดร้อน